สวัสดีครับ สวัสดี FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC คุณครูธรรมรงค์ channel นะครับ ประเด็นมื้อนี้มีเหตุการณ์ที่เพิ่นบอกเพิ่นจากันเพิ่นคุยกันเนาะหลายๆช่องเพิ่นก็คุยกันแล้วล่ะ ผมก็เลยพอได้ฟังแล้วก็เลยอยากนำเสนอในมุมมองของที่ของเฮานี่อีกมุมมองหนึ่งว่า ในเรื่องของที่เพิ่นบอกว่าให้หล้าน้อยนี่ ไปอยู่อีกวงหนึ่งวงสาวน้อยสองผมก็เอ๊ะตกใจอยู่ เพิ่นเม้นมาแบบนี้เพิ่นต้องการอิหยังก็เลยนั่งพิจารณาโดนพอสมควรอยู่ครับพยายามจะหามุมมองว่าเอ๊ะเพราะเหตุผลอิหยังแต่ว่าเพิ่นว่าเสียงบ่ดีฮ้องบ่ม่วนบ่หรือจั่งใดบ่คันสิว่าเสียงบ่ดีฮ้องบ่ม่วนสองรางวัลใหญ่ระดับประเทศการันตีพู้นสิเอาส่ำใดอีกพี่น้อง <laughs> สองรางวัลใหญ่มันระดับประเทศพู้นเดะเขาบ่ได้ว่านั่งสมาธิแล้วก็จิ้มชื่อแล้วเอาให้เดะมันก็ต้องมีผลงานมีโอ้มันหลายอย่างฝ่าด่านมาพอสมควรเดะกว่าสิได้รางวัลตัวเนี้ยมันก็บ่แม่นประเด็นว่าเสียงบ่ดีแล้วมันคืออิหยังมันกระบวนการอิหยังตรงนี้ที่เม้นออกมาบัดนี้เม้นเดียวนี่สะเทือนเบิดเลยเดะนี่เม้นมาจั่งซี้เพราะว่าอิหยังเพราะว่า FC เพราะว่าคนที่ติดตามหล้าน้อยคนที่ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จำนวนหลักล้านเดะครับแต่ละช่องรวมๆกันเนี่ยหลายหลายช่องทางเนาะประมาณเป็นหลักล้านอยู่ดอกพอมีคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้มาแล้วผมว่า FC เพิ่นก็บ่สำบายใจผมบ่อยากมองว่าให้มันเป็นเรื่องเคลือบแคลงใจอิหยังกันเนาะบ่อยากว่าคนที่คอมเมนต์ปานใดดอกหรือเพิ่นอาจสิบ่ตั้งใจหรือว่าเพิ่นคิดน้อยไปก็บ่ทราบด้วยเหตุผลตรงนี้เนาะเราเห็นแค่เพียงคอมเมนต์มาเราก็บ่ได้รู้หรือเพิ่นอาจสิเป็น FC อีหลีก็ได้อาจจะเพียงว่าด้วยความหวังดีก็ได้เราก็บ่รู้แต่คุณได้สื่อสารออกมาแบบนี้แล้วก็มันก็เฮ็ดให้ FC หลายๆคนก็บ่สบายใจซะว่าง่ายๆซะมันสะเทือนเดะทีนี้ตัวอย่างถ้าสิให้หล้าน้อยออกไปอีหลีนี่สัญญาต่างๆที่เซ็นเอาไว้ล่วงหน้านี่มันมีปัญหาเนาะเพิ่นอาจสิบ่ได้คิดถึงจุดนี้เนาะแล้วเพิ่นก็ต้องรู้อีกว่าเวลาเขามานี่มาเบิ่งสาวน้อยนี่เขามาเบิ่งไผหลักๆมาเบิ่งไผโอ้ยคันสิวิเคราะห์ไปแล้วผมว่าบ่แม่น FC ตัวจริงเดะนี่ ก็บ่อยากให้มีปัญหาหยังดอก คืออยากให้แบบ แบบฮักแพงกันในสายของ FC เฮานี่นะครับ ให้มันเป็นภาพที่บรรยากาศที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ผมบ่อยากให้มันเป็นการไปจุดประเด็นให้มันมีเรื่องที่บาดหมางใจกันเนาะ ถ้าแฮ่ง FC เฮาทุกๆคนเนี่ย ซอยผลักดันกันในเรื่องดีๆ พยายามอธิบายเนาะ ใช้คำว่าจั่งซี้เนาะ ผู้ใดที่รู้จักคนที่เม้นคนนี้ครับเป็น FC ผู้ใดเป็น FC แล้วอยู่ใกล้เพิ่นนี่ ไปซอยเพิ่นอธิบายให้เพิ่นฟังเนาะ เพิ่นอาจสิเข้าใจก็ได้เด้ ผมว่าเด้ เฮามาสร้างพื้นที่แบบนี้ให้กับวงสาวน้อย ให้มันขึ้นชื่อว่าเป็น FC ที่น่าฮัก เป็น FC ที่จิตใจเมตตากว้างขวาง จั่งซี้เด้ มันแฮ่งสิไปได้ไกล เพราะว่าหยัง เพราะว่าผมเบิ่งจากหล้าน้อยแล้ว หล้าน้อยเป็นคนแบบเนี้ย เป็นคนจิตใจดี มีเมตตาจั่งซี้ FC ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไผสิด่า ไผสิฮ้ายหยังก็ซ่าง บ่สนใจ ไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของไป หน้าที่ FC อย่างเฮาก็ต้องอธิบายให้คนบ่เข้าใจฟัง อธิบายแล้วเขาบ่ฟังก็เรื่องของเขา แต่หน้าที่เฮาต้องอธิบาย เฮาก็ทำหน้าที่เฮาเนาะ ในมุมมองของผมที่ผมมองจั่งซี้เด้ เพื่อบ่อยากให้มันกระทบไปถึงวงสาวน้อย บ่ให้กระทบไปถึงหล้าน้อย ไอ้เรื่องกระทบของหล้าน้อยนี่ ผมมองว่ามันบ่กระทบดอกครับ สิไปอยู่วงสาวใด สาวน้อย สาวใหญ่ สาวแก่ สาวหยังก็ไปโลด ผมว่าหล้าน้อยบ่กระทบ แต่มันสิกระทบบอสโจ กระทบวง กระทบทีมงานในวง ไล่ตั้งแต่พู้นละ คนขับรถจนว่าฮอดพระเอกนางเอกพู้น มีผล มันมีผล ถ้าว่าเอาไปอีหลีเนาะ อันนี้ แต่ว่าผมว่าบอสบ่เอาไปดอก ฟังแต่ชื่อครับ พ่อลูกคู่บุญ โอ้ย ฟังส่ำนี้ก็ฮู้แล้วล่ะ บอสก็ต้องคิดวิเคราะห์พอสมควรแล้วล่ะ เพิ่นบ่เฮ็ดหยังไปทั่วทีปทั่วแดนดอก เพิ่นก็ต้องมองภาพที่ว่าต้องจากมุมสูงลงมา ว่าต้องพิจารณาว่าแยกแยะว่าข้อดีข้อเสีย เฮาควรสิวางแผนจั่งใด ผมเชื่อเหลือเกินว่าบอสคงสิบ่คิดอิหยังแค่มิติเดียวนะครับ ผมมองว่ามิติในการคิดของเพิ่นประมาณสองชั้นถึงสามชั้นเป็นอย่างต่ำ คันจั่งซั้นเพิ่นสิบริหารบ่ได้ดอก มันยากบริหารคน สุดยอดในเรื่องของการบริหารนี่ยากในแต่คนนี่แหละครับ เพราะความคิดความอ่านอิหยังต่างๆ มัน เฮาหยั่งบ่ถึงใจเขา เฮาคิดบ่ถึงว่าใจเขามันขนาดไหนนะครับ นี่คือในการบริหารจัดการเนาะ แต่ในเรื่องของประเด็นว่าสิให้ไปอยู่วงสาวน้อย ผมว่าตัดประเด็นไปโลด บ่ต้องไป ให้คุณค่าตรงนั้นเนาะ แต่ถ้าเพิ่นมาเม้นด้วยความที่บ่รู้ก็ให้เพิ่นรู้ไว้ซะว่า ในสิ่งที่เจ้าเม้นนี่มันสะเทือนเด้ มันสะเทือน สะเทือนแฮง สะเทือน สะเทือนคักเลยล่ะ สะเทือน เจ้าได้สะเทือน แต่ทีมงานทีมวงนี่เขาบ่สะเทือนดอก ผมว่ามันเป็นเรื่องจิ๊บๆ ของวงของทีมงานนะครับ แต่ว่าก็เป็นห่วงคนที่เม้นล่ะครับ <laughs> อาจสิมีฟีดแบ็กกลับไปพอสมควรเด้ เฮาเห็นหลายๆ หลายๆ เหตุการณ์เด้ที่มาแซะแบบนี้แล้วก็โดนฟีดแบ็กกลับไปนี่เนาะ แต่ก็บ่ดีดอกครับ ให้อภัยกัน ชี้แจงกัน ให้เข้าใจกัน เฮาก็เดินจับมือเดินไปนำกันครับ ซอยผลักดันกันครับ บ่มีหยังครับ FC สาวน้อย ผมเชื่อเหลือเกินว่า FC สาวน้อยเพิ่นเป็นคนที่มีการคิดวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งครับ หลายๆ ช่องผมไปฟังเพิ่นเว้า หลายๆ ช่องทาง หลายๆ คนเว้า ผมก็ประทับใจครับ แล้วช่องหลักๆ ช่องใหญ่ๆ ในการนำเสนอข่าวของหล้าน้อยเฮานี่ ก็เฮ็ดให้ อย่างผมเนี่ย ผมก็ดีใจ ดีใจเด้ที่ว่า เพิ่นพยายามที่อย่างที่ผมว่าแหละ พยายามสิประสานให้ทุกๆ คนเข้าใจในมุมมองที่ควรจะเป็นเนาะ บ่แม่นว่าสิมาหักหาญกัน สิมาแซะ มางัด มาหยังให้มันเสียรูปทรง มันบ่ดีครับ อย่าลืมว่าอย่างที่ผมว่าตอนแรกแหละว่า มันผลกระทบเป็นโดมิโนครับ หล้าน้อยบ่อยู่นี่ล้มทั้งเบิดแหละ หล้าน้อยอาจสิออกไปอยู่ผู้เดียว หล้าน้อยก็สบายผู้เดียว ณ ปัจจุบันนี้เด้ แต่ผมเชื่อว่าหล้าน้อยบ่เฮ็ดดอกครับ แล้วบ่มีในหัวคิดของหล้าน้อยเลยว่าสิไปจากนี่ เว้นซะแต่ว่าบอสโจว่าหล้าไปอยู่วงนี้เด้อ วงนี้มันใหญ่แล้ว มันบริหารมันอยู่โตแล้ว หล้าไปสร้างตั้งวงสองเด้อ อันนั้นก็จั่งอาจจะเป็นไปได้ครับ อันนั้นอาจจะเป็นไปได้ มันเป็นเรื่องของอนาคตครับ มันว่ากันบ่ได้นะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้ ผมเชื่อเหลือเกินว่า FC ทุกคนมีจิตใจที่ดีงาม มีความฮักความเมตตากับ FC นำกันนะครับ เพื่อส่งเสริมส่งบารมี <coughs> ให้หล้าน้อยเฮา ให้มันได้รับรายได้ ได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนกับหล้าน้อยให้ได้มากที่สุด แล้วก็อยู่ในแวดวงนี้ให้ยาวนานที่สุดครับ มีโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ